ฝนตก เราก็เลยได้รู้ว่า ใครคือคนที่หยิบร่มมายื่นให้ พอชีวิตเจอพายุ เราถึงจะเห็นว่าใครยังอยู่ข้างๆด้วยใจจริง บางคนก็ทำได้แค่เพิ่มน้ำตาลบนขนม แต่ไม่อาจส่งถ่านให้เราท่ามกลางหิมะเย็นๆ บางคนเก่งแค่ราดน้ำมันลงบนกองไฟ แต่ไม่เคยจริงใจพอ จะอยู่กับเราในยามทุกข์ คำพูดจะสวยแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้าไม่รักษาคำมั่น มันก็ไร้ค่าอยู่ดี มิตรภาพจะดีแค่ไหน ถ้าไม่รู้จักถนอม มันก็จบลงง่ายๆ บางทีเราก็แค่ต้องยอมรับว่า ถ้าเขาไม่ต้องการให้เราอยู่ตรงนั้น เราก็ไม่ควรฝืนไปเป็นบทแทรกในชีวิตของเขา รักแท้มันไม่เกี่ยวกับใครมาก่อนหรือหลัง แต่มันคือการมาถูกเวลา แค่ใครสักคนที่ยื่นความอ่อนโยนมา ละลายน้ำแข็งในใจของเราได้จริงๆ